สวัสดีครับ วันนี้เปเป้ละลายพันธุ์กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำ review น้ำหอม วันนี้ก็มีน้ำหอมอยู่ 2 ตัวที่เป็นรุ่นยอดนิยมของ แบรนด์ที่เป็น High End ของระดับดีไซเนอร์แบรนด์ของ Christian Dior กับ Chanel นะครับ ก็วันนี้มาพูดถึงน้ำหอม 2 ตัวที่เป็นน้ำหอม ในภาคของผู้ชายเนาะซึ่งเป็นตัวท็อป ของ 2 แบรนด์นี้เขา จริงๆมันก็ไม่ใช่ตัวท็อปหรอกแต่ว่าเป็น 2 รุ่นที่ มีคนพูดถึงมากเหมือนกันเนาะก็คือเจ้า Bleu de Chanel ซึ่งตัวนี้เป็นแบบ Eau de Parfum แล้วก็เป็นDior Sauvage เป็นแบบ Eau de Toilette เนาะตัวนี้เป็นขนาด 150 ml กับตัวนี้เป็นขนาด 100 ml ทีนี้ วันนี้ จะ <laughs> พยายาม เรียกว่าอะไรดี เรียกว่า เอาน้ำหอม 2 ตัวนี้ มาให้ ผู้หญิง 2 คน <laughs> เนาะ มาพิสูจน์กลิ่นว่าเขาชอบตัวไหนมากกว่ากัน และในความรู้สึก ของคำว่าคล้ายกันที่คนส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่ามันคล้ายกันเนี่ย วันนี้เราจะมาลองพิสูจน์กันว่ามันคล้ายกันจริงไหม อันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่วันนี้เปเป้มีแขกรับเชิญเนาะก็ ที่ผ่านมานี่ฉายเดี่ยวตลอดเนาะแล้วก็มีคลิปที่ผ่านมาก็เพิ่งมีแขกรับเชิญเหมือนกัน นะแต่วันนี้ก็ขอวันนี้ขอเอาเบิกแขกรับเชิญออกมา2คนนะครับ คนแรกคือคุณเต้นะครับ
สวัสดีค่ะ
และ คุณเต้นะครับ แล้วก็คุณหนูนะครับ
สวัสดีค่ะ
สองคนนี้สองสาวนี้มาจากที่ไหนครับแนะนำตัวนิดนึง
มาจากอยุธยาค่ะ
อยุธยา
<laughs>
<laughs>
แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่วัดอุโมงค์ครับ วันนี้พาสองสาวมาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวที่วัดอุโมงค์ดูบรรยากาศรอบๆก่อนบรรยากาศเป็นไงครับ
บรรยากาศร่มรื่น
ร่มรื่นค่ะ
ร่มรื่น <laughs> ทีนี้เรามาทำความรู้จักพาสาวๆมาทำความรู้จักกับเจ้า Bleu de Chanel และ Christian Dior Sauvage สองตัวนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นคือ ขอถามก่อนว่าทั้งสองคนเนี้ย มีความชื่นชอบในน้ำหอมอะไรยังไงบ้าง คุณเต้
ถ้าส่วนตัวเต้จริงๆเป็นผู้หญิงเนาะก็ใช้แบรนด์ Dior อยู่แล้ว
อ่า
เป็นปกติก็ใช้หลายรุ่นค่ะไม่ว่าจะเป็น
อ่าฮะ
Addict เป็น
อ่าฮะ
ขวดที่เป็นลายดอกไม้อะไรก็ใช้เยอะ สำหรับ Dior นะชื่นชอบแบรนด์นี้เป็นพิเศษ
จ้ะ พออะไรถึงมองถึง Dior ครับอาจจะเป็นในเรื่องของอะไรเช่นว่า แพ็กเกจหรือว่า
ค่ะ
กลิ่นหรือว่าแค่ได้ยินแบรนด์ก็คือ
อย่างแรกเลยคือด้วยชื่อแบรนด์ดูดีหรูหรา
อ่าฮะ อ่า อ่า
มีระดับแต่ว่ามันก็ยังคงความเป็นธรรมดาที่ ดูดีมีสไตล์อ่ะ
อ่า
ไม่ต้องเวอร์วังอลังการมากมาย
อ่าฮะนี่คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งเนาะอันนี้คือไม่มีผิดไม่มีถูกคือมันเป็นความรู้สึกของคนที่ สัมผัสได้ถึงแบรนด์หรือถึงความเป็นน้ำหอมตัวนั้นๆเนาะคุณหนูล่ะครับ
ด้วยความรู้สึกตอนนี้ก็ใช้ Dior อยู่เหมือนกันอะนะคะแต่ว่าในส่วนของน้ำหอมไม่ได้มีอะไรที่
อ่าฮะ
fix ตายตัวว่าจะต้องใช้กลิ่นนู้นกลิ่นนี้แต่คือ
อ่าฮะ
เป็นคนชอบกลิ่นแบบหอมๆอ่อนๆแล้วก็ชอบแบบติดทนนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหอมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าบางทีอาจจะ แล้วแต่วันอาจจะใช้กลิ่นนี้อีกวันใช้
ใช่ๆ
อือฮึ
กลิ่นนั้นอะไรอย่างงี้เนาะ
ตอนนี้ก็จะมีอยู่ Dior แล้วก็จะมี Lancôme ที่ใช้อยู่
อ๋อมี Lancôme ครับผมก็ทีนี้ถ้ามองถึงเรื่องของน้ำหอมของผู้ชาย เนี่ย เคยได้สัมผัส หรือได้ลองกลิ่นของน้ำหอมผู้ชายบ้างไหม
เคยได้ยินจากตัวผู้ชายอุ๊ย
ใช่คือเดินผ่านแล้วกลิ่นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> นี่ติดเรทนิดนึงเนาะ
<laughs>
เออก็ เคยได้และเคยได้เข้าไปสัมผัสกับ
เคยค่ะเคย
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าโดยส่วนตัวนอกจากน้ำหอมที่เป็นกลิ่นผู้หญิงหวานๆแล้วเนี่ยเต้มีความรู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นผู้ชาย
อืม
มันทำให้เราดูเป็น working woman ขึ้นมานิดหนึ่ง
อา
ในความหอมของมันที่ซ่อนอยู่
อาจจะออกความสปอร์ตหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าคืออย่างที่เคยได้ยินมาเนี่ยคือมีผู้หญิงบางกลุ่มหรือบางคนเนี่ยก็ชอบที่จะใช้น้ำหอมผู้ชาย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าบางคนเขาก็เบื่อความซ้ำซากจำเจของกลิ่นแบบ floral หรือว่ากลิ่นดอกไม้พวกเนี้ยเนาะ
อือฮึ ดอกไม้เนาะ
เอออันนี้ก็เนาะก็เป็นความรู้สึกของแต่ละคนไป วันนี้ก็ เดี๋ยวจะให้ทั้งคู่เนี่ยทดลองกลิ่นของน้ำหอมของเจ้า Chanel ซึ่งเป็นของ Bleu de Chanel นะครับแล้วก็ Christian Dior Sauvage สองตัวนี้เดี๋ยวหยิบมาให้ชมเลย รบกวนฝากถือหนะครับ
ฮะ
อยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยลอง ทดลองกลิ่นดูแล้วก็อยากจะทราบความรู้สึกว่า เมื่อสเปรย์ไปแล้วรู้สึกอย่างไร
อือฮึ
ลองที่ Sauvage ก่อนก็ได้ครับ ให้คุณเต้ลอง Sauvage เนาะแล้วก็คุณหนูลอง Bleu de Chanel ครับ ลองส่งขวดให้ผ่านกล้องหน่อยครับ <laughs> ลองสเปรย์ดูครับสเปรย์แล้วแลกกันดม <laughs> แลกกันดม <laughs> อ่าฮะ
อืม
อ่า คุณหนูลอง แล้วลองทิ้งสักพักหนึ่งแล้วลองดมของตัวเองดูบ้างว่ามัน มีความรู้สึกอย่างไร ต้องบอกก่อนว่าตัว Bleu de Chanel ตัวนี้เป็นแบบ Eau de Parfum นะครับซึ่งจะมีความถ้าคนทั่วๆไปที่รู้จักน้ำหอมเนี่ยจะทราบว่า Eau de Parfum หรือ EDP เนี่ยจะมีความเข้มข้นมากกว่า Eau de Toilette หรือ EDT ซึ่ง Sauvage ขวดนี้เป็นแบบ Eau de Toilette ส่วน Bleu de Chanel เป็นแบบ Eau de Parfum นะครับ โดยส่วนตัวของทั้งคู่แล้วรู้สึกมีความรู้สึกยังไงบ้างกับ Sauvage และ Bleu de Chanel
ถ้าสำหรับเต้นะคะ ตัวนี้ Sauvage Dior นี่ก็ยังคงคุณค่าแบรนด์เขาเนาะ
อา
คือด้วยแบรนด์เขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดู high อยู่แล้วแล้วก็มีสไตล์มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นกลิ่นนี้เนี่ย
อะฮะครับ อือฮึ
ถ้ามีแฟนซื้อให้ใช้ทันที
อะฮะ <chuckles>
<laughs> หอมเย้ายวน <laughs>
หอมเย้ายวนเออมีความรู้สึกหอมเย้ายวนแล้วรู้สึกยังไงอีกบ้างครับ
พอดมไปแล้วเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่มันไม่ใช่กลิ่นที่เป็นสดชื่นหรือเป็นเด็กๆอะค่ะ
อือฮึ
มันดูทำให้ผู้ชายที่ฉีดหรือว่าคนที่ได้ดมรู้สึกว่าคนใช้เขาดูดีมีระดับ
อืมคือ
แล้วก็ดูมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม อะฮะดูหรูดูมีความเป็นผู้นำ
ใช่ อือฮึ
อะฮะดูแบบมีมาดหน่อย
ค่ะ
อะไรอย่างงี้
ใช่
ส่วนตัวของคุณหนูล่ะครับกับ Bleu de Chanel ตัวนั้น
ด้วยความรู้สึกอะนะคะในส่วนของเป็นคนชอบกลิ่นอ่อนๆอยู่แล้วตัวนี้ก็รู้สึกว่ากลิ่น
กลิ่นอ่อน
อ่อนๆแล้วก็
ๆเป็นกลิ่นอ่อนๆครับ
พอ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เกิดที่เราชอบแล้วเขาใช้น้ำหอมกลิ่นนี้
อืม
ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาน่าจะเป็นคนที่อ่อนโยนอืม
เป็นอ่อนโยน คนอ่อนโยนนะครับ
เป็นคนนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อา ครับ
ก็สำหรับคนที่ชอบอ่อนๆหนูคิดว่ากลิ่นเนี้ยเนี่ย
อา
ตอบโจทย์ตรงนี้ได้
เพราะฉะนั้นหนุ่มๆที่ดู review ตัวนี้อยู่นะครับสาวๆเขาอาจจะชอบความอบอุ่นความ
อ่อนโยนนุ่มนวล
อ่อนโยนความสุขุมอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปทาง Bleu de Chanel นะครับ
อือฮึ
แต่ถ้า
ต้องการดูดีมีระดับ
ต้องการดูดีมีระดับดูแบบเป็นมีมาดหรูๆหน่อยอะไรเงี้ยดูกระฉับกระเฉงหน่อยอาจจะต้องเป็น
ค่ะ
Bleu de Chanel เอ๊ยขอโทษเป็น Sauvage ของ Christian Dior นะครับก็แล้วถ้าให้เลือกว่าอยากจะ
อย่างเดียว
มอบน้ำหอมสักตัวหนึ่งให้คุณสามีคิดว่าเป็นตัวไหนดีครับ
อ๋อแน่นอนถ้าเป็นสามีต้องเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าในส่วนตัวเองเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าถ้าได้กลิ่นตัวเนี้ยแสดงว่า
อืม
ผู้ชายที่ใช้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดูดีมีมาด แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแล take care เอาใจใส่เขาคงมีให้เราแน่นอน
อือฮึ อันนี้คือเสียงตอบรับจาก Sauvage นะครับ แล้วลองดูคุณหนูคุณหนูจะเลือก Bleu de Chanel ให้สามีไหม
Chanel
<chuckles>
<laughs> Chanel แน่นอนค่ะเพราะว่า Chanel เนี่ยคือด้วยกลิ่นด้วย
อืม
อะไรทุกอย่างแล้วมันดูลงตัวแล้วก็สำหรับคนที่เรารักแล้วเขาใช้กลิ่นนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ใกล้เขาตลอดเวลา
อือฮึ
แล้วก็
เข้าไปแบบ close up
ใช่
<chuckles> ประมาณนี้
ใกล้ชิดอะไรประมาณนั้นเลย
อา แล้วในเรื่องของความกระจายของกลิ่นคิดว่า2ตัวนี้ให้ตัวไหนครับ
คิดว่าตัวนั้นน่าจะกระจายได้ดี
ตัวนี้ กระจายกลิ่นได้ดีกว่าแล้วก็คิดว่าน่าจะติดทนนานกว่าด้วยด้วยความที่มันเป็น perfume
อันนี้เป็นเสียงตอบรับอีกเสียงหนึ่งนะครับ อีก2เสียงอะเพราะว่าทั้งคู่เห็นเหมือนกันเนาะก็ คือโดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยของเปเป้แล้วอย่างที่เคยทำ review แยกให้ดูทั้ง2ตัวนี้แล้วเนี่ยส่วนตัวก็คิดเหมือนกันว่า Dior Sauvage ค่อนข้างที่จะมีความฟุ้ง มีความกระจายแบบชัดเจนกว่า แต่ในขณะที่ Bleu de Chanel เนี่ยอาจจะต้องอาศัยความใกล้ชิดเนาะอาจจะเป็นการ เรียกว่าเป็นการดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆอยากที่จะเข้าอยู่ใกล้ๆเพื่อที่จะเข้าไปสัมผัสกับกลิ่นที่มัน เราได้กลิ่นอ่อนๆอะแต่มันหอมเราเลยอยากที่จะ
ค่ะ
หอม
เข้าไปอยู่
ใช่
เย้ายวน
ใกล้ๆอะไรเงี้ย
ค้นหาว่ากลิ่นมาจากไหน
ใช่เขาถึงบอกว่าคนที่เขาใช้นะเขาถึงบอกว่าเวลาเขาใช้แล้วเนี่ยวันนั้นต้องมีกิจกรรมเข้าจังหวะ
เฮ้ย
<laughs> อันนี้ติดเรทนิดนึงอันนี้มีคนพูดมาจริงๆเพราะว่ามีคนแอดเข้ามาคุยแล้วคือแบบว่าฟังแล้วก็เขินตามไปด้วยอะไรเงี้ยเนาะ
อือฮึ
ทีนี้ มีจุดหนึ่งซึ่ง มักจะมีคนในวงการน้ำหอมเนี่ย นำเจ้า Sauvage และ Bleu de Chanel ตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยมา เปรียบเทียบกันในเรื่องของความเหมือนหรือความคล้ายของกลิ่นวันนี้ก็เลย คือไม่ได้ถือว่าเป็นการมาตอบโจทย์หรือว่ามาตอบคำถามปัญหาตัวนี้เนาะก็แค่อยากจะขอความเห็นว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนหรือว่าคล้ายกันยังไงบ้างไหม
ค่ะ โดยส่วนตัวเต้นะไม่
อือฮึ
เหมือนกันเลย2 ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะให้กลิ่นฟุ้งกระจายแล้วก็ติดทนนานส่วนตัวนี้เขาก็จะเป็นกลิ่นอ่อนๆใสๆนิดหนึ่ง
อือฮึ อา ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเทียบความเหมือนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของกลิ่นที่ติดทนนานด้วยกับลักษณะของกลิ่น
อือฮึ
ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย จะให้กลิ่นในลักษณะของผู้ชายที่ดูเป็นผู้ใหญ่นิดหนึ่ง
อาครับ
แต่ถ้าเป็นกลิ่นตัวนี้คนที่ใช้เนี่ยน่าจะอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นนิดหนึ่งเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างอ่อนแล้วก็
อืม ครับ
ดูเป็นเด็กๆใสๆเป็นผู้ชายธรรมชาตินิดหนึ่งแต่ถ้าเป็น
อืม อืม ครับ
ผู้ชายทำงานเนี่ย
อือฮึ
น่าจะเป็นตัวนี้
อาอันนี้คือความเห็นของคุณเต้นะครับคุณหนูล่ะครับ
ค่ะ
ก็คิดเหมือนกันนะคะโดยส่วนตัวแล้วอะค่ะ
อา
ก็ตัวนั้นก็เหมาะสำหรับคนทำงานมากกว่าในความรู้สึกอะนะคะ
อา ครับ
แต่ตัวนี้ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่แบบรีแลกซ์สบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคือแบบไม่ได้เป็นอะไรที่มันเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ
ส บายๆอะฮะ ลองฟังดู
โดยทั้งสองกลิ่นเนี่ยก็ อาจจะให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างกัน
ก็ไม่ได้คล้ายกันอะไรเงี้ย
แต่ก็ ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมอะฮะ
ค่ะแต่ก็ต้องแล้วแต่คนนะคะด้วยส่วนของความรู้สึก
อา คือมันเป็นเรื่องของเซนส์ของความรู้สึกของการ
อืมใช่
ได้กลิ่นจริงๆคือน้ำหอมเนี่ยเป็นอะไรที่พูดยาก
ใช่ ใช่ๆ
อืม
คือน้ำหอมตัวหนึ่งเนี่ย คนใช้เหมือนมีไว้ใช้เหมือนกันแต่ความรู้สึกที่เราได้รับรู้กลิ่นมันเนี่ยมันต่างกัน
อืม ต่างกัน
ต่างกัน
มันไม่มีทางที่จะเหมือนกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวความ drama ต่างๆที่มันมีอยู่เนาะบางคนที่อาจจะไปเห็นและขัดแย้งกันหรือเห็นคล้อยตามกันเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่ มันฟันธงไม่ได้ว่า อันไหนคือใช่ อันไหนคือไม่ใช่ อันไหนคือเหมือน อันไหนคือไม่เหมือน
มันจะเหมาะกับบุคลิกในแต่ละคน
ใช่แล้ว อันนี้คือวันนี้คือที่จะคือไม่ได้มาสร้างความ ร้าวฉานอะไรต่างๆ แต่ว่าเป็นการพยายามที่จะมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความรู้สึกที่มีต่อน้ำหอมตัวไหนๆก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความรู้สึกของแต่ละคนจริงๆเนาะ
ใช่เป็นความชอบเฉพาะบุคคลจริงๆเนาะสำหรับน้ำหอม
ใช่ ครับอยู่บนพื้นฐานของความชอบของแต่ละคนจริงๆเนาะก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ
ค่ะ
review ตัวนี้ของเปเป้ละลายพันธุ์กับ
ค่ะ
แขกรับเชิญพิเศษนะครับคุณเต้เต้ <laughs> และคุณหนูนะครับก็ มีหลายคนคอมเมนต์มาคืออยากจะให้มีแขกรับเชิญพิเศษบ้างวันนี้ก็นำมาอีกแล้ว
จัดให้แล้ว
จัดให้แล้วนะกับ
จัดไปตามคำเรียกร้อง
Bleu de Chanel และ Christian Dior Sauvage ชอบตัวไหน หลงรักตัวไหนอยากลองตัวไหนแนะนำให้เดินเข้าเคาน์เตอร์ครับแล้วก็ไปดมกลิ่นดูแล้วก็จะได้รู้ว่า ตัวไหนที่มันเข้ากับผิวเราเนาะ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ฝากไว้เหมือนเดิมแล้วก็ฝากกด Subscribe สำหรับคนที่เข้ามาชม review ของเปเป้ครั้งแรกนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ